สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนเนาะค่ะเนาะ มามื้อนี้ยายแดงพามากินก๋วยจั๊บค่ะ ก๋วยจั๊บใส่ไข่เนาะค่ะเนาะนะ แซ่บค่ะแซ่บ มาจ้ะ ลุยเลยค่ะ แซ่บปะ กินผัก เส้นก็นุ่มเนาะค่ะเนาะ ยายแดงซื้อตลาดนี่ละกัน ถุงละ35 บาทยายแดงก็เอามาต้มเอาเนาะค่ะเนาะ หาดหน้าหาดตั้งเนาะค่ะยายแดงก็ได้ มุมมาม ขอโทษพี่น้องก่อนเนาะค่ะ นี่ไข่ฟ้าพี่น้องค่ะไข่แดงๆเนาะค่ะเนาะ ขอโทษเด้อค่ะกินหมูมามเนาะค่ะ อากาศมันเย็นค่ะโอ้ดีจัง กินร้อนๆเป็นเผ็ดอากาศเย็นๆเนาะค่ะเนาะ มีแตงกับ อยากก็บ่เผ็ดเนาะค่ะ จีบบ่ติดเอา บ่ได้เอาช้อนส้อมมาเด้ค่ะ จีบบ่ติดเนาะค่ะนะ บ้านพี่น้อง หนาวโพดจ้ะ บ้านยายแดงบ่ตานน่ะหนาว แต่ถ้าช่วยมาก็ฮ้อนแต่เก่าเนาะค่ะเนาะ มันก็หนาวๆ ฮ้อนๆ อยู่ มีแววอีหนาวหลายเนาะจ้ะปีนี้ มันลงคอค่ะ เผ็ด บ่เผ็ดปานใด แต่ว่ามันเวลาเราอืดน้ำแล้วค่ะ มัน ลงไปในคอในเนี่ยเนาะค่ะเนาะ แซ่บ มาจ้ะมาพี่น้องกินก๋วยจั๊บนำกันเนาะจ้ะเนาะ กินหมูมามแท้ อยากกินแนวจิ แซ่บคอค่ะ พี่น้องได้อะไรกินจ้ะ กินแทนข้าวเนาะค่ะ ข้าวแลงค่ะ กินยังบ่ได้ปานใดก็มันฮ้อนอยู่ค่ะ ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด จ้ะ เดี๋ยวนี้ยายแดงก็บ่ค่อยได้อยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบ่ได้ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวดอกค่ะ ก็เมื่อวานนี้แม่นไป อะไรก็ พาเพิ่นไปฉีดยาเนาะค่ะเนาะ ไปซอยคุณหมอ ฉีดยาวัคซีนนี่แหละจ้ะ ฉีดยาวัคซีนโควิดนี่แหละจ้ะ มื้ออื่นนี้ยายแดงก็ไปหน่วยเลือกตั้งค่ะ ไปดูหน่วยเลือกตั้ง แล้วก็ อบต. นะคะ บ่ได้อยู่ค่ะ นี่มันที่โตไปไกลไปคัดของกลางเมื่อวานเนาะค่ะเนาะ จ้า คนใดก็ยายแดงไปว่าได้ฮอดจ้ะ บ่ได้ไปเยี่ยมบ้านไผกะ ใครกะ อย่าเพิ่งน้อยใจเด้อจ้ะเด้อ ยายแดงไปเบิดนะ แต่ว่าไปช้าๆ เด้เนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมพ่วงท้ายยายแดงไปนำนะจ๊ะเนาะ ถ้าใครผ่านโปรแล้วก็ยายแดงก็ดีใจนำจ้ะ ใครบ่ผ่านก็สู้ไปนำกันนะจ๊ะเนาะ จ้า ก็ยันคลิปมันยาวโพดเนาะค่ะเนาะ ยายแดงก็จบไว้ก่อนค่ะ ก็ฝากช่องน้อยๆ ของยายแดงไปนำนี้ด้วยจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายแดงนี่ด้วยจ้า ติดตามกันไปเนาะค่ะเนาะ เป็นหมู่กัน ซอยกัน ขอบคุณล่วงหน้าเนาะจ้าเนาะ ก็ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องเฮาเนาะจ้า จ้า ขอบคุณล่วงหน้าด้วยจ้า ก็ปิดคลิปไปก่อนเด้อจ้าเนาะ มันไกลนะจ้า ขอบคุณค่ะ